สวัสดีครับวันนี้ท่องเซต6แบบเมนูนะครับหน่วยราชการ Government Agency Restrict Liberty เสรีภาพพลเมืองหน้าที่พลเมือง Civic Duty Liberty เสรีภาพหลักบังคับ Rule of Law คณะรัฐมนตรี Cabinet Debate อภิปรายประชาธิปไตย Democracy Economy เศรษฐกิจ Dictatorship เผด็จการฝ่ายค้าน Opposition เกี่ยวกับสถาบัน Institution Law กฎหมายเลือกตั้งทั่วไป General Election การเลือกตั้ง By Election การเลือกตั้งซ่อมแซมต่อรอง Negotiation Conciliation สร้างเอกภาพ ไม่เสมอภาค Equality Amnesty นิรโทษประชาพิจารณ์ Public Hearing Wrongdoing การกระทำผิด Division ก่อให้เกิดการก่อให้เกิดของตัว Dispense การประชุม Liberty การให้สินบนจลาจล Restitution Concession สัมปทานจองวงกามะ Mastermind อธิปราย Sovereignty คณะรัฐมนตรี Minister Mediator ผู้ไกล่เกลี่ย Militia กองกำลังติดอาวุธผู้ทรงอาวุธ Servant คณะรัฐมนตรี Committee ประชาพระราชพฤกษ์ พระราชพฤกษ์อีกา Royal Decree คณะรัฐมนตรี Prime Minister Senator คณาวุฒิผู้สมรู้ร่วมคิด Conspirator ผู้สมรู้ร่วมคิด Corruption Prosecution การดำเนินคดีทางอาญาข้อตั้งกาชาร์จคะแนนเสียงข้างมาก Majority Vote Distort บิดเบียน ขอบคุณครับ